มึงนี่ไอ้ยินนี่จ้ะ เหยียบด้วยนี่นี่บ่นี่ตีนนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่เห็ดบ่เลยนี่ ป้า พี่น้องเลย <laughs> มินตาเจ้าเนี่ยดิ โอ้มึงเด้อมึงเด้อ คอยเด้อคอยเด้อโอ้โห มึงเนี่ย <laughs> โอ้ย จะปากจะปาก เดี๋ยวคนกายทางมาเพิ่นสิหัวควัน มันงามอหลีเด้พี่น้อง สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อป้าลุง
สบายดีป้าลุงว่าซะ ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้มาเปิดคลิปกับลูกสาว3คนอีกแล้ว <laughs> สิได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วพี่น้องเลยสามแม่ลูกบ้านนาก่อนบัดนี้ <laughs> อยู่ตามทงไห้ทงหน้าคือเก่าพี่น้องเลยพ่อกันคลิปนี้กะ พากันลงมานั่งอยู่ แคมเถียงเนาะแคมเถียงนา มีกองเพื่องพี่น้องเลย กองเพื่องวิเศษเนาะ <laughs> นั่งอยู่กองเพื่องวิเศษพี่น้องเลยเมื่อก่อนนะเก็บเห็ดเพื่องได้บ้างหลายเนาะ ก็หลังจากที่กินเห็ดปวกมาหลายวัน ก็จนเมื่อยพี่น้องเลย <laughs> เมื่อยได้กินเห็ดปวกหลายก็ได้ ก็2-3 วันแล้วเนาะกินเห็ดปวก ตอนนี้ก็สีค่ำๆแล้วพี่น้องเลยตะเวนค่อยค่ำยามแรงแล้วตอนนี้ก็ประมาณอยู่5 โมงแล้วตอนนี้ก็ได้เนาะ ทางพ่อก็ยังมาบ่ฮอดเนาะมินตาเนาะ พ่อไป เยี่ยมน้องปลามานี่อยู่บ้านนาแพกไปไกลๆพี่น้องเลย ยังบ่ทันมาฮอดเทื่อตอนนี้ก็ได้ ลูกสาวเพิ่นถ่ากินขนมอยู่ <laughs> มินตานางลง <laughs> ป่าลงเบิ่งได้นี่ ใช่ รีบรอรีบรอ คลิปนี้กะบ่มีอย่างหลายเด้อพี่น้องเลยเนาะมานั่งทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่แคมเถียงนายามแรงๆ แล้วก็ นั่งเฝ้ากองเฟือง นั่งเฝ้ากองเฟืองวิเศษพี่น้องเลยก็คือเพราะว่า กองเฟืองเฮาวันนี้นะมีเห็ดเฟืองออกเนาะลูกเนาะ มีเห็ดเฟืองออกแล้วก็เลยสิพากันเก็บเอาเห็ดเฟืองขึ้นไป จีปนเห็ดเฟืองวันนี้พี่น้องเลย จีปนเห็ดเฟืองเด้อมานี่นะ มินตากระจมเก่งเก่งพี่น้องเลยไป นี่ สีเมื่อยๆพี่น้องเลยมื่อนี้ <laughs> ต่อจากคลิปเมื่อเช้านี้เนาะแม่น้องมินตาว่าสิลงไปเอาพือก็ถือว่าเอามาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยจนว่า ได้บักหลายเนาะก็จนเมื่อยจนเพลียพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ มาเบิ่งเวลาโอ้ยจนค่ำพี่น้องเลยจนว่า อันน่ะบ่ายเนาะหากะพากันกินข้าวเที่ยงกับลูก ตอนนี้ก็สิมาหาอันแนวกินขึ้นไปกินแรงอีกต่อพี่น้องเอ้ยแนวกินก็ใกล้ๆเถียงเฮานี่ล่ะบ่ได้ไปไสไกลสบายอยู่กองเฟืองอยู่แตหน้าเถียงพี่น้องเอ้ยเหลียวลงมาก็เห็นโลดเฮ็ดก็ได้ <laughs> ออกหรือบ่ออกแม่นฮู้เลยพี่น้องมันแปลนได้เนาะหั่นเด้ทางอันนั้นก็เป็นเถียงนาเฮา ไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะก็บ่มีหยังหลายเด้อสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปเบิ่งเฮ็ดเฟืองไข่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะบ่มีดอกบานเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวมินตาเห็นแล้วทั้งนะ มีแต่ดอกไข่ๆดอกจุ่มๆพี่น้องเอ้ยก็สิเก็บขึ้นไป จี้ป่นเนาะเพราะว่าเฮ็ดเฟืองนี่คันแกงก็บ่ค่อยแซ่บปานใดพี่น้องเอ้ยก็มีแต่เอาขางไฟแล้วก็ป่นคือกันกับเฮ็ดไข่เฮ็ดหยังหั้นนะก็พอกินอยู่ได้เนาะ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกันว่าสิดอกใหญ่ซำได้ไปเก็บน้ำกันเด้อจังใดก็เข้ามาเป็นกำลังแห่งใจให้ ทางอะนะครอบครัวสามแม่ลูกเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ตามทงตามท่าอยู่ตามชนบทวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงพักเนาะพักผ่อน หลังจากดำไร่ดำนาแล้วก็ แม่น้องมิตากับสีพระยายาม ถ่ายคลิปวิถีชีวิตเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้คอยออกไปทางใดดอกเนาะ ไปะมินตาเอิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยไปเก็บเห็ดน้ำกันบรรยากาศยามแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่แต่หน้าเทียงเฮาก็มีแต่สวนมันสวนอ้อย มันยังลูกนะ เอาอยู่เทิงพี่ก็ออกบ่ เอา <laughs> ดอกเพอเวอร์อยู่ดอกบางใหญ่ เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย เป็นอยู่บ่เอาอย่างลูก เป็นบ่ ใช้ถ้วยเด้มินตาไปเอาจานมาใส่ไปลูกละ เอาจานมาใส่เด้อโอ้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  ป้าเดี๋ยวพี่น้องเลยดอกวักใหญ่เห็ดเฟือง เอ้ยโดยเอามาลูกละ
มาเดิน
เฮ้ย โดย พากันเก็บเห็ดเฟืองพี่น้องเลย
นี่
เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งพี่น้องบาทนี้นะ ป้า เอาข้างนั่นก่อนเนาะ โอ้โห ช่างมางามแท้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิซูมให้เบิ่ง โดยป้าเบิ่งแน่พี่น้อง เป็นแต่สะออนดอกใหญ่อหลีอันนี้นะ อย่าเต้นเด้อมินตาเด้อป้าเด้อ งามงาม งามแท้งามว่าเนาะ เห็ดเฟืองเห็ดเฟืองพี่น้องไอ้คักแท้อันนี้ฮะ งามงามงามดอกบางใหญ่เนาะอย่าเหยียบ <laughs> เม็ดน้ำออกเหยียบเห็ดอย่าออกเลยไหมลูกโอ้ยโอ้ยเหยียบเห็ด มินตาเหยียบเห็ด
แม่บาดอ่านเนาะ
พี่น้องเก็บเห็ดน้ำกันบาทนี่
โดย
ป้าบังเนี่ย ไอ้วินนี่ เหยียบด้วยนี่นี่บ่ในตีนนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่เห็ดบ่เลยนี่ ป้า พี่น้องเลย มินตาเจ้าเงี้ย มึงเด้อมึงเด้อ คอยเด้อคอยเด้อ โอ้ยมึงเนี่ย โอ้ยจะไป เก็บปากเก็บปาก เดี๋ยวคนกายทางมาเพิ่นสิหัวควัน มันงามอหลีเด้พี่น้อง ผักอะไรอันนี้ค่ะ เอามาบ่เอาตีนมันก็ยาเด้อ เอาแต่ดอก มึงเนี่ยแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย มันงามเนาะ งามแค่
เอานี่นี้
โถผักอะไรอันนี้นะมันล้นได้แต่จานหนึ่งนี่นะ เนาะ เฮ็ดจังไดบ้านี่ สิบ่เฒ่าบ่เผื่อมื้ออื่นเฮ็ดจังไดเก้น่ะนี่ เบิ่งเบิ่งจุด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 ค่อยค่อยค่อยอันนี้เอาไว้มื้ออื่นนี่มันไข่อยู่นี่ มึงสิเอาดอก โอ้ยคักกะลีนั่นน่ะ เอาอยู่เอาอยู่ ตีนตีนตีนเบิ่งตีนเจ้านะลูกล่ะ สมหมายว่ามาเอาเนาะเฮ็ดฟางมาให้แม่เฒ่าเนาะ พี่น้องเอ้ยจะอ่อนซ้อน เก็บบอนเดียวกะ มันหลายดีได้ออกมานี่นะแต่ก็ออกมานั่นน้อยนึงมานั่นนะ มานั่นออกน้อยนึงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันออกลายได้มื้อนี้นะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยค่อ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 ย นี่ตาบ่ขึ้นไปเอาคู่น้อยมาใส่ หักไป แท้ <laughs> โถ หักแท้นี่ ขึ้นไปเอาจานยาวไปเจ้ามา จานยาวมาใส่ คือว่า งามแท้เด้อันนี้ มันเต็มเลยเด้นี่ ฮักอะไรพี่น้องเลยอันนี้นะ ฮะฝนตกแล้ว โอ้ย ขึ้นไปหาเนี่ยมาใส่กันไปลูกไปไป
บันบ่เต
เอาคู่น้อยก็ได้เด้อ เก็บเฮ็ดเก็บเฮ็ดพี่น้องเลยลายอะไรอันนี้นะ
บันด
<laughs> ฝนตกฝนตกฝนตก
เอ้บันด บันด
ฝนตกลิ้นลงเรื่อย
บันดกิน
เฮ้อ เอากุ๊บก็ได้เอามา อ่อนซ้อนเฮ็ดเด้ อ่อนซ้อนเฮ็ด มันเลยจังเก็บใส่ลูกว่าเราจังเก็บใส่ เก็บนี่ อ่อนซ้อนเฮ็ดเด้
ตั้ง
เออเอาเลยตั้งนั้นก็เก็บแล้วลูกหลานเก็บแล้ว
เรียบได้ไง
โอ้ย
นี่ไง เรียบได้นี่
เห็ดฟางป่าเห็ดเฟืองเห็ดฟางพิเศษอะไรได้นี่นะหลายแห้งพี่น้องกันมื้อนี้ โอ้ย มินตาเหยียบจนหัวแปรตะแปด <laughs> มินตาเหยียบเห็ดเฟือง อันนี้นะโปกไว้มาอื่นจะเงาอันนี้นะลูก ผักอะไรนั่นเนาะ
แม่พูดนี่
ผักพ่ออันนี้โปกไว้มาอื่น ไข่มันเนี่ยมาอื่นจะเอาอีกเบิ้งมันใหญ่ ป้า ป้าพี่น้องมึงนี่นี่ โอ้โหงามแท้งามว่าไม่แต่ดอกงามๆเห็ดก็ได้ ค่อยๆลูกหลานคอยซิมอน ต่อ เมื่อก่อนนะเขาเก็บยังบ่หลายป่านนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้มันหลายอะไรเนาะมันออกลาย มื้อเช้านี้ยังดอกน้อยๆนึงมื้อเช้านี่ เถาไว้อะไรเห็ดนี่ ว้าวโทษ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  คักเนาะเมนตาเนาะ งามบ่ลูก งามใช่ละวะ งามงามป้าคันเฮาซื้อนี่กับ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิดเงินหลายเติบได้นี่เขาเจ้าขายแพงๆในเห็ดอันนี้กะ เห็ดเฟืองนี่ เอาคอยทิมเนี่ยก็ลูกหลานนี่ โอ้โหพี่น้องพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยความงามความงามบ่อยากว่า อ่ะถือจานลูกหลานถือจานบ่ ที่เฮาเบิ่งนั่นนี่ โอ้โห คักแท้ อันนี้บาทแท้ทุกอ่ะ ดอกใหญ่ดอกใหญ่อย่าปากเด้อมินเด้อ นี่นี่นี่
อาปป้าป้า
โอ้ยช่างว่างามแท้งามว่าแท้อันนี้นะ เหยียบได้นี่นะหัวจนเป
นี่
โอ้ย สวรรค์บ้านนา สวรรค์บ้านนาลีพี่น้องเอ้ย
อันนี้
สุขได้แล้ว
นี่ จับเจ๊จับเจ๊
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเฮ็ดเฮ็ดเฟืองให้อ้างป้าลุงนะลูกอ้างป้าลุง พี่ พี่ป้าลุงเบิ่งอยู่พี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 ่ป้าลุงเบิ่ง เห็นวะป้าลุงเห็นว่าเห็นว่าป้าลุงเสียอ๋อ โทษโทษโทษงามงามงาม
ใหญ่
พ่อพ่อพ่อวันนี้พ่อไป ตัว
บายมา
มีแต่เฮาสิขึ้นไป พวกเราพี่น้องเลยบัดนี้นะ เนาะ จีปนพี่น้องเลย เฮาสิไปค้าง แล้วก็ ตำปนเอาพี่น้องเลยเพราะว่า เห็ดเมื่อเช้านี่ก็แกงแล้วมันก็คือบ่แซ่บหั้นนะหรือจังใดมันดอกมันอยากบานเมื่อเช้านี่แต่ว่ามื้อนี้มันก็อยากสีอยากบานๆอยู่มันหนักผู้ๆอยู่ตอนนี้ น้ำมินตาเนาะ ไปพี่น้องเลยขึ้นไปจี้ตามป้นบัดนี้ พี่น้องเอ้ยบัดนี้ หลังจากที่เฮาเก็บเห็ดขึ้นมาแล้วเฮาก็มาเสียบแล้วก็มา ขางไฟพี่น้องเอ้ยก็สิได้อะนะ จีหรือว่าขางไฟเนาะตำป่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือสิได้กินป่นน่ะนะ เห็ดเฟืองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิได้กินตำป่นเห็ดเฟืองเด้ออาหารแรงมื้อนี้พี่น้อง สำหรับอะนะ ทางอะนะพ่อมินตาเพิ่นบ่นะก็ยังบ่ทันได้ฮอดเทื่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้น่ะมืดแล้วเนาะก็ยังบ่ได้โทรหาว่าเป็นจังใด เพราะว่าบ้านนาแพกบ้านของน้องปลานี่ก็ไกลไกลได้พี่น้องเอ้ย มินตา ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว จังใดกะมานั่งเฝ้าอนา หนึ่งเฮ็ดเฟืองพี่น้องเอ้ยได้หลายโพดทั้งจีทั้งปนทั้งหนึ่ง จังใดกะสำหรับคลิปนี้จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจหลายๆนำ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมถ้าหากว่าอันใดบ่สมมาภาคควรก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย เอาไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สบายดี
ดี
บายดีสบายดีบ๊ายบาย